ทนายกรขอแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับว่าทุกคนสามารถปรึกษากฎหมายฟรีกับทนายกรได้ในทุกเรื่องนะครับ แต่เน้นย้ำว่าเป็นการปรึกษาฟรี เป็นการให้ความเห็นเบื้องต้น เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ใครที่ได้รับความเห็นไปและต้องการที่จะหรือว่าต้องการที่จะจ้างทนายเลยนะครับ สามารถคุยกับทนายกรได้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการจ้างเนี่ยเป็นการตกลงกันอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุยกันแล้วปรึกษาแล้วเนี่ยไม่ไม่มีค่าปรึกษานะครับ เพราะฉะนั้นปรึกษาฟรี แต่ถ้าเกิดจะจ้างเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าจ้างไหวจ้างไม่ไหว ถ้าจ้างไม่ไหวสามารถเอาคำแนะนำของทนายกรเนี่ยไปจ้างทนายท่านอื่นได้ หรือคำแนะนำเนี่ยไปปรึกษาหน่วยงานรัฐที่ช่วยเหลือประชาชนได้นะครับ ยังไงก็มีอะไรโทรมาปรึกษากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ในช่วงเวลาหลัง เก้าโมงแล้วก็ก่อน สองทุ่ม แล้วถ้าเกิดโทรมาแล้วไม่รับให้เว้นช่วงสัก สามสิบ นาที แล้วก็โทรกลับมาใหม่นะครับ หรือว่าถ้าไม่รับอีกก็เป็นตอนเย็นหรือเป็นหลังเที่ยง เพราะว่าบางทีทนายกรในแต่ละวันยิ่งวันธรรมดาเนี่ยหนึ่งก็จะมีของการทำงาน การขึ้นศาล การปรึกษาคดี การประชุม วันธรรมดาหรือวันหยุดก็จะมีการประชุมคดี ถ้าไม่รับอย่าเพิ่งถอดใจในการโทรศัพท์หานะครับ ทนายกรอยากรับ อยากคุย อยากให้คำปรึกษา อยากแนะนำทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจกันด้วยนะครับ แล้วหลายๆคลิปที่ลงไปเนี่ยนะครับ ถูกใจเจ้าหนี้บ้าง ถูกใจลูกหนี้บ้าง อาจจะมีคนไม่พอใจ ถ้าไม่ชอบใจเป็นไปได้เลยครับ เข้าใจนะครับว่าบางทีการให้ความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ย ก็เป็นบุคคลสาธารณะในระดับหนึ่ง แต่คงไม่มีใครหรอกที่อยากต่อว่า ถ้าใครไม่ชอบใจทนายกรขอโทษนะครับ แต่ถ้าเกิดมองผ่านได้ ถ้าไม่ชอบใจมองผ่านได้ ไม่ชอบคำแนะนำของทนายกรก็มองผ่านนะครับ ทนายกรก็บางทีโดนว่ามาก็ไม่อยากโต้ตอบกลับ คือจริงๆก็ไม่ได้โต้ตอบกลับใครเลยเนาะ แต่ก็อยากให้คำแนะนำบางอันเนี่ย เอ่อ บางคลิปที่ลงไปเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึง หรืออาจจะพูดได้ไม่ครบ เนื่องจากว่าถ้าลงคลิปยาวเกินไปมันจะดูไม่ค่อยน่าสนใจ แล้วก็ดูแบบเยินเยอะไปนิดนึง ก็เลยอาจจะอันไหนที่ไม่มั่นใจเนี่ย อาจจะแบบคุยได้ไม่หมดจริงๆ เพราะว่าไม่อยากทำคลิปยาวเกินไป มันจะดูน่าเบื่อสำหรับหลายๆคนนะครับ ยังไงก็อยากปรึกษากฎหมายฟรี ทนายกรเต็มใจนะครับ มาปรึกษาได้เลย แล้วบางอันที่แนะนำได้แนะนำไปอย่างเงี้ย แต่ว่าสไตล์ทนายกรอาจจะกระชับรวดเร็วและตรงจุดไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นทนายกรไม่ได้ดุนะ แต่บางทีแล้วอะอยากจะให้เข้าใจกันนิดหนึ่งว่าทนายกรรับสายวันหนึ่งอะค่อนข้างร่วมโหน่าจะน่าน่าจะเยอะมากครับ วันวันหนึ่งคนโทรมาเป็นร้อย เพราะฉะนั้นการให้คำปรึกษาทนายกรน่ะก็จะเหนื่อยระดับหนึ่งเลยแหละ ต้องมีทั้งทำงานทำงานพักผ่อน แล้วก็เดินทางไกลขับต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวได้คำปรึกษาฟรีทนายกรให้ได้นะครับ แต่ก็เห็นใจทนายกรในระดับหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าชอบใจก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ